มีสองหัวนะ
ใช่ใช่
ชิ้นเล็กกับใหญ่
ใช่
ใช้ได้ทุกรุ่น
ขอบคุณมากแจ้เห็นอ่าถ่ายรูปถ่ายรูปอาแจ้ถ่ายรูปหน่อย
อ่าแต่รูป
ถ่ายรูปไว้หน่อย
สามคนอ่า
โมอะไร
รูปไว้เป็นพยานหน่อย
ไอ้เป็นหลักฐาน
แล้วมีสองหัว
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ต่อให้
ไม่เคยเลยครับครั้งแรก
ชาร์จเองนะ
บอกก่อนเลย
เข้าในออกไปอ่า
เอาเอาต่อแล้วบอกเลยไงมันก็ถูกอยู่แล้วไอ้เหี้ยพูดทำไมใช่ป่ะ
วันนี้ได้หกสิบล้าน
เออ
มันถูกแน่ๆอยู่แล้วอี
แต่พอดีนะอยากอวดกันห้าพันเท่ากันเมื่อวานไม่กล้าให้
จะครึ่งทางลูกนะครับ
ได้ข่าวว่าสลาติดเหรอ
อันนี้จบช้างมาค่อยๆใช้ค่อยๆใช้
ไอ้คณะนี้มีคนงคนแค่ทั้งเจ็ดด้วยเหรอ
เฮ้ยพี่ใจเย็นนะ
เอาตรงนี้ดีกว่า
พี่นกใจเย็นพี่นก
ไม่เราก็อยากติดกล้องนี้ไงผมไม่ยืนแบบไม่ติดกล้อง
อะไรอันนี้ออกไปก่อนเอาอีกสองวันได้วันที่เจ็ดกันยายน
ไม่พี่นกคณะนี้มีคนแค่ทั้งเจ็ด
เจ๊เลิกแล้วมันยุ่งไปแจกได้
พอพี่โพสเขาบอกว่าเขาทำเก่งกว่านี้อีก
ถ่ายรูปใส่จ้ะ
เฮ้ยเขินอีว่ะ
เงินเก่ายังไม่ได้ใช้ได้เงินใหม่ละอ๋อเงินเก่ายังไม่ได้ใช้เลยได้เงินใหม่
ว่าจะไปไหนถ่ายรูปก่อนวิโรจน์ครับรอแป๊บถ่ายรูปเป็นหลักฐานเลยเก็บเอาไว้
ไม่ข้างนอกข้างนอกข้างหน้าไม่เจอ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ชั่วโมงก็จริง
เงินเก่ายังไม่ใช้ใช่ไหม
งาน
อ๋อเงินเก่ายังไม่ใช้เลยเงินใหม่มาแล้วนะขอทางขอใช้อย่างเงินเงิน
ยังไม่ได้ใช้ค่ะเก็บไว้ยืม
เอ๊ะโมแจก
ไม่ได้แจก
มีสองหัวนะ เออเดี๋ยวต้องบอกเขาไม่งั้นเดี๋ยวเขา.
นึกว่าใช้ไม่ได้หรอก
power bank มีสองหัว
อ่า
ใช้ได้ทั้งซัมซุงกับ iPhone มาไง เอ้ย ใช้ได้ทั้ง i Android กับ iOS
ก็บอกว่าใช้ไม่เป็นก็เอาคืนมา
เออ ก็จริงเนอะบอกสอนทำไม
มองกล้องรับเสร็จแล้วมองกล้องนะจ๊ะ
ได้ไปสิงคโปร์แรกยัง มาแลกกับเจ้ก็ได้นะ
อืมแรก
ใครรับแลกไป
อีแจ้ไง
อีแจ้ไงแม่อี
แหม ไม่ต้องห่วงหรอกอาม่า
คิดได้เท่าไหร่คิดได้เท่าไหร่
ยี่
ยี่สิบหกว่ะ
ยี่ตอนแรกยี่สิบหกไปไปมาเหลือยี่สิบห้าจุดห้า
แพงเกิน
ขาดทุนขาดทุน
ผมมันจุก
อันจริงต้องยี่สิบหกนะลูกน้องตัวเองก็ให้ยี่สิบหก
ผมจุกสุด
เท่าไหร่
สุดสุดไปบอกเขาว่าให้แลกยี่สิบหกเขาก็มา เอ็ม ผมขาดทุนไปสี่พันนะพี่
รู้งี้มาแรกพี่นกเนี่ย
ผมขาดทุนไปสี่พันนะ
ไม่ค่อยใช้นะ
พูดไปเรื่อย
เอออย่าใช้ที่หมดนะ
ผมผมผมจุกไปสี่พันนะพี่
ไม่ค่อยใช้
พูดไปเรื่อย
อีก็บอกว่าค่อยๆใช้กว่าจะเจออีอีกทีเพียงปอตัวนะ ใช่ปะเพียงปอตัวปะ
ใช่ใช่
ใช่เจออีกทีเจอตัวแล้วจ้ะ
ใช่
ยังปอตัวแล้วก็กลับมา
แล้วพี่รู้ไหม
ไอ้ซี่โกงใช่ไหมเขาจะใช้นะ
มันจะมีเศษในเมื่อ
กลัวแม่งเลย
ผมก็ยึดตรงนั้นเลยว่า
เอาก็ได้เด็กอยู่ขาดทุนทำไมเออ
หักคอผมก่อน
ให้กูมาขาดทุนทำไม
นี่อะไรนะ
หักคอผมก่อนผมเล่นอย่างนี้เลย
งงยัง
อ๋ออันนี้อันนี้แฟนไม่ใช่ครับแฟนออมอีกคนนึงครับ
อย่าใครแฟนอมรู้แฟนเธออะ
เอาแฟนผมอยู่ข้างหลังครับคู่กันเลยสีเหลืองครับพี่
อ้าวทุกวันนี้เบิร์ดไม่ประกาศตัวเองว่าโสดโสดโสด
นี่แฟนอม
เอาไม่ใช่พี่พี่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาตีกันจริงนะเว้ย อย่าไปล้อเล่น
อย่าพูดแบบนี้ไม่เอา
อ้าวเหรออ๋อฟังผิดฟังผิด
มันยืนอยู่นี่ด้วยนะพูดอย่างนี้ไม่เอาเดี๋ยวเจ็บ
อ่า
ถ้าเอียเบิร์นนี่เอามาทั้งครอบครัวแล้วนะ ทั้งแฟนทั้งน้อง
เฮ้ยวันนี้มา อ่า
เออเสื้อแดงใช่เหรอวะ
เราบอกเราไม่ใช่ออกมา
เออใช่เหรอวะไอพี่ปูทำไมมันก้มหน้าก้มตาวะทำไมวะ
อ่ายังไม่ได้เท่ากันหมดไม่มีซองใหญ่ซองเล็ก
รู้รู้รู้ แซวแซว
ขยันนะเมื่อวานช่วยอยู่
ไม่เอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ได้นี่นี่นี่
อ่า เอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปมาได้รูปด้วย อ๋อแบบนับนะ
โอ้แบงค์
หัวแบงค์พอแต่เงินซองไม่รับมาขาดรู้สึกจะขาดแล้วใช้เป็นแล้วเหรอ
โอ้เป็นอยู่แล้วอีมันเล่นเกมทั้งวันในพวกเนี้ย
แต่อย่าช้านานนะของจีนไม่รู้ว่าคุณภาพเป็นไง power bank นะกล่อง ATL ห้ามทิ้งนะ
ไอ้เบิร์ดไม่เอาเจ๊เจ๊เบิร์ดบอกไม่เอา
เห็นไหมมีแต่คนเสียสละให้เบิร์ด
เฮ้ยมีแต่คนบอกให้ผมเสียสละ
เสียสละให้เธอ
เบิร์ดนี่มาเนี่ยได้ชื่อเสียง
ทั้งหมดได้แล้วว่า
มันก็ดี
เสียเสีย
อันนี้ชา.